เราต้องเดินระวังระวังนะคะ มันจะตกนาค่ะ ไปเลยค่ะนู่นเราจะไปนั่งชิงช้ากันตรงนู้นเลย เฮ้ยเกือบตก <laughs> ไปไป โอเค เราเดินมาถึงแล้ว เจออะไรคะ ตาเจออะไรคะ เจอกระต่าย นี่ก็กระต่ายเป็นแบบคาเฟ่น่ารักอ่ะ คุณแม่แกว่งให้ <laughs> เป็นไง เป็นไงสตาร์บอกว่ากลัวอะไรนะคะ
วันเลย
กลัวหล่น กลัวหล่นนะ <laughs> คุณแม่แกว่งง่าย อย่าแกว่งแรงสิแกว่งแรงก็สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องสตาร์กับพี่สมาร์ทก็พามาทานอาหารแถวแถวบางนา-ตราด ถนนบางนา-ตราดแต่เข้ามาลึกหน่อย แต่ว่าเป็นแนวคาเฟ่น่านั่งมาก แล้วก็มีนี่สิ่งที่เด็กๆชอบ ส่วนที่ให้เด็กเล่นด้วยเอาแต่ตอนนี้สตาร์ แอบไปไหนแล้วสตาร์อยู่ไหนอะ
ที่
อยู่นี่ <laughs> นี่น้องสตาร์เขาก็เล่นอยู่ บอก
ทำไมถึงไม่เล่นแบบนี้
อ้าวเล่นได้ค่ะเล่นเลยค่ะอ้าวเอ๊ะมันเป็นทางขึ้นทางนี้เหรออ้าวสตาร์ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เองจ๊ะเอ๋ นี่เอาวิ่ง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 ไปแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้วเนี่ย เอามาขึ้นทางนี้แล้ว โอเค <laughs> ดูดูดู สนุกสนานมากเดี๋ยวเรามารอดูน้องสตาร์ตรงนี้กัน ดูมาแล้ว <laughs> นี่แล้วก็มีเทมโพลีนมีอันเล็กอันใหญ่ อันนี้เป็นตัวผึ้งเหรอคะอ๋อมีผึ้งด้วยโอ้โหอันนี้มันมีแบบเป็นไม้โยกแบบไม้ด้วยอะแล้วสตาร์นั่งอะโยกอะโยกได้ปะ โยกได้ไหม <laughs> ดูดิอุ้ยเท่อะเจ๋งอะมีแบบนี้ด้วยอะ นี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปตรงนู้นกันดีกว่านู่น
วันนี้ เราไปกินอาหารกันก่อน
เราไปกินอาหารกันค่ะ นี่มีน้ำพุด้วย ข้างๆนี่ทางเดินนี่เขาวัดอุณหภูมิก่อนนะจ๊ะ นี่วัดอุณหภูมิมาสตาวัดเนี่ยคะ โอ้โหปกติค่ะ นี่ตรงนี้เขาจะเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูตรงนู้นน่าจะดูตรงนู้นไปเลยเร็วไปเร็วสตาร์นำทางไปเลย นี่เต็มเลยโหเป็นวิวแบบทุ่งนาแบบน่านั่งอ่ะ
นั่งได้ไหม
นั่งได้แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีเรือด้วย
ได้แล้ว
นี่มีเรือ ด้วยนู่นแล้วก็มีที่นั่งเป็นทุ่งนาสวย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยป้า
มีปลาด้วยเอาปลาหาย ปลาหาย อ๋อนี่ไงโอ้ <laughs> สตาร์จะพาเพื่อนไปนั่งชิงช้าดีกว่าไป
เราจะรับ
นี่ไปนั่งชิงช้าตรงนู้นกันเราต้องเดินระวังระวังนะคะ มันจะตกนาค่ะ ไปเลยค่ะนู่นเราจะไปนั่งชิงช้ากันตรงนู้นเลย
น้ำ
น้ำไหนไหน
อันนี้ไม่มีน้ำค่ะ
นี่จะเป็น สวยเนาะดูดิจะเป็นทุ่งนา โหเจ๋งอ่ะดูดิเป็นต้นเนี่ยเขา ปลูกอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะข้าวมั้งอุ้ยแมลงเต็มสตาร์เฮ้ยเกือบตก <laughs> <laughs> ไปไป โอเค เราเดินมาถึงแล้ว เจออะไรคะ ตาเจออะไรคะ เจอกระต่าย นี่ก็กระต่ายเป็นแบบคาเฟ่น่ารักอ่ะ คือเป็นนาเป็นอะไรอ่ะสตาร์นั่งได้ไหมเดี๋ยวคุณแม่ช่วยจับไหม อันนี้คุณแม่แกว่งให้ <laughs> เป็นไง เป็นไงสตาร์บอกว่ากลัวอะไรนะคะ
วันเลย
กลัวหล่น กลัวหล่นนา <laughs> คุณแม่แกว่งง่าย อย่าแกว่งแรงสิแกว่งแรงก็หล่นสิ นี่ข้างหลังก็เป็นวิวทุ่งนา มีนกมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย สวย
Hello
ฮะ
Hello
Hello Hello เป็นคาเฟ่ที่น่านั่ง นกบิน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  โอ้บรรยากาศดีมากเลย
พี่ มาไม่ได้เรามาพี่บอกว่าไม่มาแล้วอ่ะ
ใครคะ พี่สมาร์ทพี่สมาร์ทหลับ <laughs> หลังเราของที่เรานั่งมีเปสตาร์จะนั่งเป เดี๋ยวจับสตาร์นั่งเปก่อน นี่สตาร์
บอกแฟนให้หนู
ขึ้นเปแล้ว โอ้ดีเห็นไหมมีของให้เด็กเล่นเยอะเลยที่นี่ หลับไปแล้ว นี่อาหารเริ่มมาแล้ว แล้วก็จะมีอีกอันนึงเดี๋ยวนี่อันนี้ก็จะเป็นชิงช้า แกว่ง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  โอเคงั้นเราลาเพื่อนๆเลยดีกว่าเนาะ
ไม่
ไม่หรอ ไม่ลาขอตัวไปกินข้าวก่อนอาหารนี่อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วนี่ น่ากินมาก ไปบ๊ายบาย อย่าลืมกดอะไรคะ กดอะไรไม่สนใจแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องสตาร์กับพี่สมาร์ทด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ ฮะวิวสวยๆอ่ะนั่งชิงช้าอีกแล้ว วิวสวยๆบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก ไปแล้วลากันไปก่อนค่ะ
เอ้ย